สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary Tarot นะคะ ในวันนี้นะหมอไม้ก็จะมาทำพลังงานคลิป random นะคะ นะหัวข้อคลิป random ในวันนี้ก็คือว่า โชคชะตาวาสนาของคุณถึงสิ้นปีนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรนะ เออ แล้วก็หากใครที่ผ่านเข้ามานะ คุณรู้สึกดึงดูดในคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าไพ่นะคะกำลังจะบอกอะไรบางอย่างที่เป็นใจความสำคัญที่คุณต้องรู้ค่ะ เกี่ยวกับโชคชะตาวาสนาของคุณถึงสิ้นปีนะคะ ในในไทม์ไลน์ของสิ้นปีนะคะ ไม่ได้จำกัดแค่ปีที่หมอไม้อัดคลิปนี้นะคะ เป็นปีอื่นๆได้นะที่คุณมาเจอในพลังงานคลิปนี้นะคะ เป็นคลิป random นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่า อืมไพ่อยากจะบอกอะไรนะ มีใจความสำคัญอะไรที่คุณต้องรู้ เกี่ยวกับโชคชะตาเส้นทางชีวิตของคุณนะไปถึงสิ้นปีนั่นเองนะคะ หมอไม้ขอเริ่มเจอเริ่มจากการเปิดเช็คพลังงานนะให้กับเพื่อนๆที่มารับชมกันก่อนเลยนะคะ ขอดูพลังงานนะของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมหน่อยค่ะ อ่า ใบแรกนะคะ Hangman เนาะ ขอปิดไว้อย่างงี้นะคะ โอ้ Hangman ขึ้นมาใบแรก มารู้สึกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดหนัก เออ มันมีความรู้สึกคิดหนักกับเรื่องอะไรบางอย่างในตอนนี้นะคะ ที่มันก็ดูจะสำคัญเนาะ ดูจะสำคัญนะคะกับการ move forward การไปต่อของคุณในสถานการณ์ตรงนี้นะคะ เหมือนกับคุณกำลังคิดวิเคราะห์นะคะว่า อืม อาจจะเป็นอะไรที่คุณต้องเลือกไหม อ่า ต้องดูลาดเลา ดูแนวโน้มนะคะ ว่ามีสิ่งอะไรที่คุณต้องเริ่มทำได้แล้วหรือเปล่า หรือมีสิ่งอะไรที่คุณจะต้องตัดทิ้งออกไปหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ มันมีการคิดวิเคราะห์ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่หยุดนิ่ง สงบนิ่งกับตัวเองมากๆนะคะ หลายคนเนี่ยคือแบบมีการหาวิธีการหนทางนะในการเชื่อมต่อกับภายในของคุณนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณก็ไม่สามารถนะคะ ปรึกษาพูดคุยอะกับคนรอบตัวของคุณได้เลยนะคะ อืม นะ มันดูจะเป็นเรื่องอะไรที่แบบคุณตระหนัก ต้องตระหนักรู้ด้วยตัวของคุณเองในลักษณะนี้นะคะ อา มีไพ่ Hierophant ออกมา แสดงว่าหลาย ๆ คนเนี่ย คือเริ่มที่จะเชื่อมต่อนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเนาะ อืม ไม่ว่าที่ผ่านมานะ คุณจะมีการพึ่งพามาบ้าง หรือไม่ได้เชื่อหรือพึ่งพาสักเท่าไรเลยก็แล้วแต่นะคะ แต่ในช่วงเวลาเนี้ยคุณรู้สึกว่า เป็น เป็นที่พึ่ง นะคะ เป็นที่พึ่งหลักเลยนะให้กับ เอ่อ การได้รับคำตอบของคุณในเรื่องราวเกี่ยวกับตรงนี้เนาะ นะ หลาย ๆ คนก็อาจจะมีการนั่งสมาธิมากขึ้นนะคะ สวดมนต์นะ หรือทำอะไรบางอย่างอะที่เป็นเกี่ยวกับการปฏิบัติในความเชื่อที่เป็นการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ อย่างงี้นะคะ รู้สึกว่าคุณพยายามที่จะใจเย็นเนาะ คือคำว่าใจเย็นนี่คือหมายถึงว่า พยายามที่จะไม่ตื่นตระหนกนะคะ หรือกังวลมากจนเกินไป อ่า นะ พยายามที่จะ ไม่ ไม่ให้เกิดเป็นความตึงเครียดนะคะ อ่ะ มีไพ่เดทออกมานะ เออ ขึ้น Major Arcana มาสามใบเลยอะ นะคะ มารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่สลักสำคัญกับชีวิตของคุณมากเลยนะคะ นะ ไพ่เดทเนี่ย มารู้สึกว่าหลายๆคนก็เป็นช่วงเวลาของการพักเบรก อืม นะ อาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ดันทำให้คุณเนี่ยต้องพักเบรกไปก่อน อะไรหลายอย่างในตอนนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์ มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยนะ ในการทำอะไรต่างๆได้มากมายเนาะ เออ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่คุณก็ต้องหยุดนิ่งเหมือนกันนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณได้กลับมาต้องหยุดนิ่งนะคะ ก็กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่คุณค้นหาตัวเอง การค้นหาตัวเองตรงเนี้ย มายต้องบอกเลยว่ามัน มันเป็นการค้นหาตัวเองของคุณไปในระดับที่ลึกกว่าเดิมนะคะ มันไม่ใช่การแค่ที่ว่าคุณทำความเข้าใจหรือยอมรับกับเหตุการณ์ตรงนี้นะคะ ที่คุณต้องมีการหยุดพักเบรกนะ แต่มันก็เป็นกับ มันก็กลับเป็นสถานการณ์เป็นช่วงเวลาที่คุณได้กลับไปทบทวนอะไรตั้งแต่แบบในอดีตนานๆของคุณมาแล้วจริงๆนะคะว่าคุณจะต้องปลดล็อกกับอะไรไหม คุณจะต้องแบบปรับเปลี่ยนอะไรไหมนะ ในเรื่องของความเชื่อทัศนคตินะคะ หรือมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำมาตลอดเนี่ย มันอาจจะได้ถึงเวลาไหมที่คุณจะต้องเปลี่ยนเส้นทางอย่างนี้นะคะ โอ้ มีหนึ่งเหรียญนะ Ace of Coin หนึ่งเหรียญใบเนี้ย มายก็ อืม มายรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับเป็นการเยียวยาตัวเองก่อนเนาะ เออ ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นก่อน รู้สึกเกิดความรีแลกซ์ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแบบคิดหาหนทางไป ค่อยๆแกะรอยในการได้รับคำตอบมาเรื่อยๆตรงนี้นะคะ อืม นะ คือมายจะว่าไงดีอะ วันนี้พลังงานที่ขึ้นมา พลังงานของคุณในตอนนี้มันเป็นอารมณ์แบบ เป็นเชิงนามธรรมมากๆเลยนะ อ่ะ ไพ่อีกหนึ่งใบ เก้าเหรียญนะคะ มันอาจจะเป็นประมาณว่าคุณกลับมาตั้งคำถามกับตัวคุณเองใหม่ กลับมาค้นหาตัวคุณเองจริงๆใหม่ว่า จริงๆแล้วความต้องการที่แท้จริงของคุณอะไรในชีวิต อะไรคือความสุขที่แท้จริงของคุณในชีวิตกันแน่นะคะ สิ่งที่คุณต้องการที่จะทำจริงๆในชีวิตเนี่ย มันจะใช่เส้นทางนี้จริงๆหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม โดยที่ว่ามันก็อาจจะพูดถึงในแง่ของเกี่ยวกับเรื่องเงินความมั่นคงในชีวิตของคุณต่างๆด้วยอะนะ เออ แต่ว่าดูเหมือนสิ่งที่คุณโฟกัสไปมากกว่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องเงินแล้ว แต่เป็นในเรื่องของหลายๆคนนะ ก็คือเป็นคำที่หมายนึกขึ้นมาเลย คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ life purpose นะคะ ที่คุณอยากจะรู้จริงๆนะ ว่าตกลงคุณอยู่ในเส้นทาง life purpose ของคุณแล้วไหม หรือมันเป็นสิ่งอื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเค มาดูกันต่อนะ พลังงานนะคะ ของคุณเป็นอย่างไรอีกเนาะ อืม มี Ace of Cup อะ ไพ่แปดถ้วยอะค่ะ รู้สึกว่าก็ไพ่แปดถ้วยใบเนี้ย สื่อถึงว่าคุณอยากจะเดินออกมาได้แล้วนะ จากความรู้สึกที่คุณยังไม่ชัวร์ หรือคุณกำลังคิดอยู่ เออ กำลังตระหนักอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้คำตอบที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ ไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือ ที่คุณยังไม่ ไม่รู้ว่าทิศทางจะเป็นยังไงต่อไป ผลลัพธ์จะเป็นยังไงต่อไปกับชีวิตของคุณในลักษณะนี้นะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ย หมอไม้ก็เห็นความพยายามของคุณนะในการที่จะไม่จมไปกับความรู้สึกที่คิดวกไปวนมาหรือคิดหนักจนเกินไปเนาะ เออ ก็คือพยายามเนี่ย อย่างที่บอกพยายามหาวิธีการอะไรนะที่เข้ามารีแลกซ์เพื่อนๆด้วยนะคะ นะ ต่อให้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันดูมึนๆงงๆอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ตามนะคะ อ่า มีไพ่หกดาบซ้อนมากับ หนึ่งไม้เท้านะ รู้สึกว่าลึกๆก็คือเพื่อน เพื่อนน่ะมีความเชื่อนะคะ เพราะว่าคุณอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มที่จะไว้วางใจหรือศรัทธาให้มากขึ้นแล้วแหละ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลของคุณนะคะ อืม เพราะในความรู้สึกของคุณในที่ผ่านมา มันรู้สึกว่าคุณทำทุกอย่างแล้วจริงๆ เออ คุณแบบพยายามมาเยอะมากๆ หาหนทาง ทั้งการ take action ต่างๆนะ แต่ดูเหมือนว่า อืม ผลลัพธ์ที่ได้เกิดขึ้นมานะคะ มาถึงจนตอนเนี้ย มันยังไม่ได้ไปถึงในจุดที่คุณมองเอาไว้ อืม ทั้งที่สิ่งต่างๆก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณก็แบบริเริ่มสร้างมาทำมานะคะ เคยมีจุดช่วงเวลาที่ก็ก้าวออกจาก comfort zone มาด้วย อย่างเงี้ยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นในเวลาเนี้ยมันอาจจะเป็นการที่คุณตระหนักเห็นว่า หรือมันเป็นช่วงเวลาแค่คุณจะต้องปล่อย โฟลว์ ออกไป เออ แบบชิลๆมากขึ้นไปเลยดีกว่า อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อืม เปลี่ยนมาเป็นพลังงานที่ศรัทธาใน ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลนะว่า เดี๋ยวจะต้องนำพาคุณน่ะไปสู่ สิ่งที่ใช่กว่าเดิม หรือน่าจะส่งอะไรมาที่ทำให้คุณได้รับคำตอบอีกไม่นานนี้อย่างแน่นอน อย่างเงี้ยนะคะ อืม อัศวินถือไม้เท้าเนาะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อ่ะ แล้วก็มี The Wheel of Fortune นะ เออ เห็นไหม คือพลังงานของเพื่อนในตอนเนี้ย มายรู้สึกว่าคุณมีการสมดุลพลังงานดีมากขึ้นนะคะ นะ คุณสามารถที่จะตัดความเครียด ความสงสัย ความกังวลออกไปได้มากขึ้นแหละ เออ มันเหลือแต่การที่คุณศรัทธาให้มากขึ้นดีกว่านะ แล้วก็อะไรที่คุณพอจะทำได้ในตอนนี้ก็คือทำไปอย่างเต็มที่ แล้วก็ปล่อยวางออกไป อย่างนี้นะคะ ส่วนเวลาที่เหลือนะ ถ้ามันทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ คุณอาจจะเหมือนกับ เหมือนกับเป็นการ อืม ใช้เวลาทำอะไรใหม่ๆบางอย่างขึ้นมาด้วยนะคะ ซึ่งการทำอะไรใหม่ๆบางอย่างขึ้นมาเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ ไม่ได้เป็นสิ่งใหญ่ๆอะไร แต่ว่าดูมันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นพฤติกรรมใหม่ๆที่คุณมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีอะ เออ นะคะ เช่น บางคนเนี่ยจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีเวลาถามไถ่กับคนในครอบครัวของคุณเลยว่าเป็นยังไงบ้าง สนทนานู่นนี่นั่น คุณอาจจะหันกลับมานะ หาเวลาในการสนทนากับเขามากขึ้น อย่างงี้นะคะ เออ คือมันเหมือนกับเป็น detail อะไรบางอย่างนะ ณ ช่วงชีวิตหนึ่งของคุณก่อนหน้านั้นอาจจะมองข้ามสิ่งตรงนี้ไปอะ เออ คุณรู้สึกแบบนี้นะคะ โอเคนะ ก็อันนี้เป็นพลังงานภาพรวมในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ โชคชะตาวาสนาชีวิตของคุณจนไปถึงสิ้นปีนะคะ โอมายจะขอใช้เป็นไพ่สำรับฟิล์มลาฟอเรลนะ เอาขอเอาอันนี้ออกนะคะ ขอดูไพ่ฟิล์มลาฟอเรลนะว่าจะบอกอะไรนะกับโชคชะตาวาสนาคุณจนไปถึงสิ้นปีนี้ กับสภาวะสถานการณ์ของเพื่อนที่เป็นอยู่นะคะ มันมีความเกี่ยวเนาะเกี่ยวข้อง เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงยังไงไหนดูซิโอ้ Seven of Wands แต่ในไพ่ Seven of Wands วันนี้คุณเห็นไหม มันเป็นการ prayer เป็นการขอพรเหรอ เป็นการมีแรงศรัทธานะคะ แสดงว่า อืม รู้สึกว่าสิ่งที่คุณแบบอยู่ๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะ สิ่งที่มองข้ามไปก็กลับมาใส่ใจ รวมไปถึงว่า เออ พลังงานอะไรที่มันดูจะเป็นแบบพลังงานที่ไม่โฟลว์ เออ คุณรู้ได้ด้วยตัวของคุณเนี่ย คุณก็พยายามที่จะคัดมันออกไปก่อน อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นการปกป้องพลังงานตัวคุณน่ะ อืม รวมไปถึงเป็นการสร้างพลังงานใหม่ในเวลาเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกอะ อันเนี้ยจะชัดมากอย่างที่บอกไปก่อนหน้าว่าหลายๆคนเนี่ยกลับมาศรัทธามากขึ้น ลองเชื่อลองศรัทธาไว้วางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่จะเป็นไปจากนี้เนาะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ ในที่ผ่านมาเนี่ย ไพ่ใบเนี้ยก็เหมือนกับสื่อว่าที่ผ่านมาคุณทำมาเยอะแล้วนะคะ นะ อ่า การดิ้นรนนะคะ การหาหนทางนะคะ การไม่ยอมแพ้อะไรต่างๆ นะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงเวลาเนี้ยมันคงเป็นช่วงเวลาที่คุณก็แค่แบบต้องปรับพลังงานให้ดีอะนะคะ ต้องเชื่อให้มากกว่าเดิมในลักษณะนี้นะคะ อาจจะเรียกได้ว่าคุณรู้สึกว่าในสภาวะตอนนี้ที่คุณเป็นอยู่นะ มันอาจจะมาเพื่อ force คุณให้คุณเชื่อมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใช้อำนาจพลังจิตมากขึ้นกว่าเดิม เออ อุ๊ย เก็ตเลยอะ เออ ใช่ นะคะ นะ อยู่ๆมันก็รู้สึกถึงคำว่าอำนาจพลังจิต แต่ก่อนนี้ที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่แบบทำไง คือ take action แต่ไม่ใช้พลังจิตในการช่วย นะคะ ไม่ได้สั่งจิตในการลงมือทำ ในการเชื่อมั่นสรรสร้างในสิ่งที่คุณทำลงไปว่ามันจะเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะ เอ่อ คุณกำลังทำอะไรออกไปสู่สาธารณะ สู่การส่งต่อพลังงานอย่างงี้ เออ คุณไม่ได้เคยสั่งจิตพลังงานของคุณไง ในตอน action ในตอนลงมือทำอย่างเงี้ย คุณอาจจะเพิ่งได้มาตระหนักเห็นตระหนักรู้ถึงสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ Page of Wands เนี่ยขึ้นมา เด็กถือไม้เท้า แสดงว่าไพ่อยากจะบอกกับเพื่อนๆนะคะว่า โชคชะตาวาสนาของคุณเนี่ยจนไปถึงสิ้นปีนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการที่จะไปสู่การเกิดใหม่บางอย่างแน่นอนนะ เด็กถือไม้เท้านะคะ คุณจะได้นำพาตัวเองไปสู่การเกิดใหม่อะไรบางอย่างแน่ๆนะ จนไปถึงสิ้นปีนี้นะคะ โดยมันมาจากพลังงานของคุณที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลานี้นั่นเอง จากการที่คุณได้ตระหนักรู้อะไรบางอย่างมากขึ้นนะคะ อู้ไพ่ The Wheel of Fortune มา ไพ่ของ Lifetime นะคะ ไพ่ของเวลา Timing ขึ้นมานะ แสดงว่าไพ่อยากจะบอกกับเพื่อนๆเลยนะคะว่า อืม โชคชะตาวาสนาชีวิตของเพื่อนจากนี้จนไปถึงสิ้นปี คุณจะคาดไม่ถึงเลยว่ามันกำลังจะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เออ มันอาจจะเป็นหนึ่งในแพลนหรือผลลัพธ์ที่คุณกะเกณฑ์ไว้หรือแบบเคยลิสต์เอาไว้มานานแล้วอะ อย่างเงี้ยนะคะ จนในช่วงเวลาเนี้ยคุณอาจจะไม่คาดคิดอะว่ามันกำลังจะมา มันจะเกิดขึ้นให้กับคุณนะคะ อุ๊ย ทำไมขนลุกมากเลยนะ มันเหมือนกับเป็นอารมณ์ประมาณว่าในตอนเนี้ยสถานการณ์ที่คุณเจออยู่มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาล้มกระดานเพื่อเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของคุณนะคะ ไปสู่อะไรที่มันใช่ เนี่ย อุ๊ย ไพ่ The Sun ออกมานะคะ Happiness นะ Vitality นะคะ แสดงว่าไพ่เนี่ยจะบอกกับเพื่อนๆเลยนะว่าโชคชะตาวาสนาของคุณจากนี้จนไปถึงสิ้นปี คุณกำลังจะได้เกิดปรากฏการณ์อะไรบางอย่างกับชีวิตของเพื่อนที่เป็นสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะคะ หลายๆคนจะได้รู้อย่างชัดเจนเลยนะว่าอะไรคือสิ่งที่เป็น life purpose ของคุณที่แท้จริง จริงๆอ่ะเพื่อนๆอาจจะเจออยู่แล้วก็ได้นะคะ ด้วย ด้วยแบบไพ่พระขึ้นมานะ แล้วก็มีไพ่เดทนะคะ มันมีเซนส์อะไรลึกๆที่คุณรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้อง change นะคะ หรือว่าละทิ้งเพื่อไปสู่ เอ่อ การทำสิ่งใหม่ๆ หรือวิธีการใหม่ๆอะไรบางอย่าง ถ้าคุณเจอแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นในเรื่องของวิธีการ เป็น เป็นในเรื่องของรูปแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ที่มันจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วทำให้คุณเนี่ยได้ ได้ไปสู่ผลลัพธ์ที่แท้จริงของคุณในที่สุดนะคะ แล้วมันจะเกิดขึ้นนะคะในจากนี้จนไปถึงสิ้นปีนะ คุณ คุณอาจจะคาดไม่ถึงจริงๆนะคะ อุ๊ย แล้วไพ่ใบสุดท้ายหล่นออกมานะ หนึ่งเหรียญนะคะ นะ ดอกไม้ผลิบานออกมาเต็มเลยนะคะ ใน มารู้สึกว่าในช่วงเวลาจากนี้ไปเนี่ย โชคชะตาวาสนาของคุณนะคะ ไพ่เนี่ยอยากจะบอกว่าอะไรที่คุณทำอยู่เนี่ยให้ทำต่อไปนะคะ เออ อย่าล้มเลิกนะ อย่าล้มเลิกนะคะ แม้ว่าคุณจะยังไม่ชัวร์สักเท่าไหร่ในตอนนี้ว่ามันคือทางไหน มันคือวิธีการไหนอะไรกันแน่นะคะ เออ แต่ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาคุณก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่ มันมีอะไรบางอย่างในนี้แน่นอนนะที่มันเป็น Life Purpose ที่แท้จริงของคุณ เดี๋ยวคุณจะได้เจอวิธีการนะคะ ได้เจอสิ่งอะไรบางอย่างที่เข้ามาช่วย support นะคะ ให้คุณได้รู้จริงๆแหละว่ามันคือสิ่งไหน คือรูปแบบวิธีการอะไร แล้วคุณจะได้จุดติดนะคะ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมานะคะ ตามที่คุณคาดคะเนหรือ list ไว้เมื่อนานมาแล้วอะนะ มันเป็นอารมณ์แบบเส้นทางของคนที่เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูด แต่ยังใช้ไม่ถูกวิถีทางก็ได้นะ แต่ตอนนี้คุณกำลังจะเริ่มเข้าสู่การใช้กฎแรงดึงดูดแบบถูกวิธีการก็ได้นะคะ อืม มันมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างด้วยเรื่องเซนส์เรื่องความเชื่อของคุณที่จะเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับการใช้พลังจิตกับการเชื่อมต่อกับจักรวาลของคุณอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่าอะไรที่เพื่อนๆกำลังสงสัยและอะไรที่เพื่อนๆกำลังพยายามปรับเปลี่ยนตรงนี้อยู่นะนะคะ คุณจะค่อยๆถูกทางมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ แล้วไพ่ก็จะบอกว่าจนไปถึงสิ้นปี คุณกำลังจะได้รับผลลัพธ์ที่สวยงามจริงๆให้กับชีวิตของคุณนะคะ นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พลังงาน Oracle กันเนาะ ไว้เริ่มจากไพ่ Wisdom Oracle กันก่อนเลยนะคะ หนึ่งใบให้กับเพื่อนๆค่ะ ว้าว อุ๊ย ไพ่หยินออกมา ไพ่ ไพ่หยินเนี่ยมันคือไพ่ของการ การเป็นช่วงจังหวะรอด้วยนะคะ แต่เป็นการรอเพื่อรับผลลัพธ์ แต่ในระหว่างที่รอเนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องบาลานซ์พลังงาน รวมไปถึงว่าต้องปรับจูนเกี่ยวกับแรงศรัทธาอะไรบางอย่างให้มันเสถียรแล้วก็ทรงพลังมากขึ้นนะ เพื่อขานรับกับปาฏิหาริย์หรือสิ่งดีๆนะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเข้ามาให้กับชีวิตของเพื่อนนะคะ เพราะว่ามารู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับไปถึงสิ้นปีนี้ แน่นอนเลยนะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ค่ะ นะ เพราะว่ามันพูดถึงเกี่ยวกับโชคชะตา โชคชะตาวาสนาชีวิตของคุณนะ คุณกำลังเหมือนกับจะได้ มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางชีวิตใหม่ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินที่มาพร้อมกันนะคะ นะ รวมไปถึงว่าบางคนถ้าเจอเนี่ยอุปสรรคปัญหาอะไรที่เหมือนกับทำให้คุณเบรกมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะได้คลี่คลายไปในที่สุดนะคะ หากใครโดยเฉพาะอาจถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะ รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ที่นำพาไปสู่การลงตัวกันมากขึ้นนะคะ ถ้าหากใครในเวลานี้ที่อยู่กันในความสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่า คือคนที่ใช่กันและกันเนาะ แต่ด้วยมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มาเบรกมาเป็นอุปสรรคของคุณกับเขาในช่วงเวลานี้นะคะ นะ แต่ต้องอยู่ในบนพื้นฐานของความรักความเข้าใจนะคะ ใครที่เจอในความสัมพันธ์ดีๆ อยู่ในระดับหนึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการได้ลงตัวมากขึ้นนะคะ ในสิ้นปีเข้ามาแล้วนะ อ่า โอเคนะ เดี๋ยวมาจะขอใช้เป็นไพ่สุขีนะคะ ขอสุขีสามใบให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรนะ กับโชคชะตาวาสนาไปถึงสิ้นปีนี้ อู้ บริวารช่วยเหลือนะคะ นะ หมอไม้บอกเลยนะ พลังงานนี้ใครที่กลับมานะคะ สร้างแรงศรัทธาภายในของคุณให้มันมากขึ้นนะคะ ศรัทธาทั้งในจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ศรัทธาในพลังของคุณนะคะ เออ เหมือนกับไม่หมดศรัทธาไม่หมดหวังนะ บอกเลยคุณกำลังได้รับการช่วยเหลือนะคะ การนำพานะ จักรวาลกำลังจัดสรรอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณแล้วนะคะ อุ๊ย ได้รับข่าวสารนะ เนี่ย หมายรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆ ข่าวดีเกิดขึ้นมาแน่นอนนะคะ จนไปถึงในช่วงสิ้นปีนะคะ อืม มันอาจจะเป็นการที่ว่า อาจจะพูดถึงสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะ เออ ใบเนี้ย ใครที่รอคอยอะไร โดยเฉพาะมันเป็นเรื่องของที่มันค่อนข้างที่จะสลักสำคัญกับชีวิตของคุณนะ คุณได้รับมาแน่นอนนะคะ คุณจะได้รับนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ อุ๊ย <chuckles> ชนะมารนะคะ นะ อันเนี้ยพูดถึงว่า พูดถึงพลังงานของเพื่อนนะคะ ที่คุณค่อยๆรู้เท่าทันนะ ว่าอะไรที่มันเป็นพลังงานขัดทาง ส่งผลนะคะ กับการปลดบล็อกชีวิตของคุณ ต่อเส้นทางวาสนาชีวิตของคุณนะคะ คุณจะสามารถรู้เท่าทันและกำจัดออกไปได้นะ พลังงานของคุณจะแข็งแกร่งมากขึ้นนะ อ่า สามารถเอาชนะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาชนะพลังแฝงในตัวคุณน่ะ ที่เป็นพลังงานลบๆออกไปได้นั่นเองนะคะ อ่า สุดท้ายนะ หมอมายจะขอเป็นไพ่ Oracle พันตานะคะ ขอ Oracle พันตานะ ให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ อ่า ใบ ใบแรกนะคะ เตรียมตัวนะ จุดเริ่มต้นนะคะ ความพร้อม รอจังหวะ นี่ โอเค ชัดเจนมากๆนะคะ เอาจริงนะ สิ่งที่เพื่อนๆเป็นอยู่เนี่ย อาจจะดู อาจจะดูน่าหวาดเสียว น่าเสี่ยง หรือน่าหวาดกลัวไปหน่อยนะคะ กับการถูกสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เข้ามา force คุณเนาะ เออ หมอขอ หมอมายขอใช้คำนี้ แต่บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณนั้นได้เตรียมพร้อม เตรียมตัว เตรียมพลังงานของคุณนะคะ ให้คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆที่จักรวาลจะส่งมามอบให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ แล้วสิ่งดีๆนี้ก็ดูจะเป็นการนำพาไปสู่ชีวิตใหม่ๆที่ดีขึ้นมากๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ว้าว อุ๊ย แก้วตาดวงใจออกมานะคะ บริสุทธิ์นะ ไม่มีเงื่อนไข เป็นที่รัก อุ๊ย อันนี้แบบ มันอาจจะเป็นในแบบที่คุณ คุณเริ่มเข้าใจอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวของคุณเองนะ มันเป็นช่วงเวลาของการตื่นรู้ของเพื่อนๆน่ะ บอกแบบนี้เลยนะ การที่เพื่อนๆเชื่อแบบไร้ข้อกังขา ไร้เงื่อนไขนะคะ ศรัทธาในความเป็นไปได้นะ ศรัทธาในสิ่งดีๆที่คุณคู่ควรที่จะได้รับอะ เนี่ย แล้วมันจะเกิดขึ้นแน่นอน มันจะเข้ามาให้กับเพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นได้ว่าเนี่ย ในเส้นทางใครในตอนนี้ที่เจอความสัมพันธ์คนที่ใช่แล้วอะ แต่ว่ามันเป็นในเรื่องของการอยู่ในช่วงเวลาของบททดสอบ การเปลี่ยนแปลงให้ลงตัวหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เรียนรู้ในการเชื่อใจคนรัก เชื่อใจในสถานการณ์ตรงนี้นะคะ การรักไร้แบบเงื่อนไขนะคะ อื้อฮือ บนบานนะ ข้อเสนอความหวังศรัทธานะคะ หมอไม้เพิ่ง คือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดเรื่องคำว่าศรัทธาบ่อยมากเลยนะ ใครที่มารับพลังงานนี้นะคะ บอกเลยนะ มันเป็นพลังงานเฉพาะมากๆนะ ใครที่เริ่มรู้สึกศรัทธากับอะไรอยู่ในตอนนี้ โดยเฉพาะมันจะต้องเกี่ยวเนื่องกับการเปลี่ยนแปลงที่ทางชีวิตของคุณนะคะ บอกเลยนะ คุณกำลังค่อยๆเชื่อมต่อได้มากขึ้นแน่นอนนะ กับจิตจักรวาลของคุณ Higher Self ของเพื่อนๆนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ช่วยเหลือนะ จบเลยนะใบนี้นะคะ ใบนี้เนี่ยบอกเลยว่า โชคชะตาวาสนาชีวิตของเพื่อนนะ จนไปถึงสิ้นปีนะคะ จากที่กำลังคำหาทางในที่ผ่านมาชีวิตของคุณกำลังจะสว่างไสวแล้วนะ คุณกำลังไปอยู่ในเส้นทาง พาร์ทของ ทั้งการได้มีความสุขหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ความสมหวังนะคะ การมีทิศทางชีวิตที่สว่างมากขึ้นแล้วนะคะ นะ จากนี้ไปนะ ก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ขอบคุณนะคะ